กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันช่วงบ่ายๆนะครับ คุณพ่อคุณแม่ช่วงบ่ายๆของวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ 8 ครับมื้อนี้วันเสาร์ที่ 8 มีนาคมครับ 2568บรรยากาศนะครับมื้อนี้ทั้งวันยังบ่เห็นแดดนะครับทางสกลนครและก็มีลมโปรยปลายนะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศท้องฟ้าช่วงบ่ายๆนะครับอาจจะออกแน่บ่ออกแน่นะครับ ช่วงแดดนะครับอึมครึมอึมครึมกันทั้งวันนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าอากาศนะครับสำหรับแอดวิไลบ่หนาวนะครับ เย็นสบายสบายนะครับมีลมโปรยปลายนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ ครับช่วงบ่ายๆนะครับได้ตัวเลขแนวทางนะครับเป็นชุดบนนะครับของปู่ 594 ครับได้มาแล้วปู่ได้ส่งมาแล้วนะครับสำหรับชุดล่างปล่อยไปแล้วชุดบนงวดที่ผ่านมาครับปู่594แตกฉายาปู่เลยนะครับ 94 ตรงๆนะครับแตกฉายาปู่ 94 ตรงๆนะครับมือนี้ได้มาแล้วคุณพ่อคุณแม่นะครับที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ เตรียมสมุดปากกาไว้นะครับเตรียมสมุดปากกาไว้เดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางปู่ 594 นะครับแม่บ้านเพิ่นได้หยังมาฝากนี่
หนึ่งมืออื้อ
มักอื้อคือหยังหนึ่งมักอื้อ
ฟักทอง
โอ้หนึ่งฟักทองโอ้
มืออื้อคือหยังนี่
หนึ่งฟักทองนะครับ FC ทางบ้านแอดวิไลเอิ้นบักอื้อบักอื้อ <laughs> บักอื้อนะครับ หรือว่าฟักทองเพราะว่าภาษาต่างถิ่นต่างหม่องบ่เอิ้นบ่คือกันนะครับ FC บักอื้อนะครับฝีมือไผนี่หนึ่งโอ้ฝีมือแม่เฒ่าแม่ย่ายนะครับแม่เฒ่าแปลว่าแม่ย่ายนะครับ
ยังว่าไม่เฒ่าจิ
แม่เฒ่าก็คือแม่ของแม่บ้านแอดวิไลนะครับ เพิ่นหนึ่งบักอือว่าฝากลูกเขยนะครับเพิ่นได้หนึ่งบักฟักทอง มาขอกราบขอบคุณแม่เฒ่าแม่ย่ายเป็นอย่างสูงนะครับ ที่คิดฮอดลูกเขยนะครับ เอาหนึ่งฟักทองมาฝากช่วงบ่ายๆกันขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC คุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามนะครับเตรียมสมุดปากกาไว้นะครับ คุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางของปู่ 594 นะครับ งวดประจำวันที่ 16 มีนาคมครับ 2568 นะครับอันนี้เป็นตัวเลขแนวทางสคริปต์เก่าสคริปต์เดิม งวดที่ผ่านมานะครับ เอามาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันได้ติดตามกัน งวดที่ผ่านมานะครับก็แนวทางก็คือแตกนะครับ แนวทางปู่594นะครับแตก94ตรงๆ ออกสายาปูนะครับนี่ครับงวดที่ผ่านมา818 818 894ล่าง54นะครับนี่คือ รางวัลที่1งวดที่ผ่านมาและเลขท้าย2ตัว นะครับงวดสัญจรพังงานะครับ และการนี้เป็นแนวทางของปู่594ครับงวดที่ผ่านมา คุณพ่อคุณแม่นะครับขอกราบเรียนเชิญครับเนี่ยมากินหนึ่งบักอื้อ หรือว่าหนึ่งฟักทองน้ำกันเด้อครับช่วงบ่ายๆอาหารว่าง อาหารจานเด็ด จากแม่เฒ่า เอามาฝากลูกเขย หรือว่าแม่ยายนะครับมากินหนึ่งฟักทองน้ำกันนะครับ ครับนี่เป็นตัวเลขแนวทางนะครับปู่594งวดที่ผ่านมา บนนะครับ น่าเสียดายนะครับหลักร้อยของปู่นะครับ490 094 594แต่หลักร้อยมา894นะครับ มา894วิ่ง9กับ0บน นะครับน่าเสียดาย แต่ว่าสุดจับคู่ของปูนะครับปูก็ตัดออกมาจากสูตร3ตัว94ตรงๆถ้า FC สังเกตนะครับคุณพ่อคุณแม่ถ้า FC สังเกตแนวทางของปู594ถ้าเขาคือเข่าตัวตรงนะครับส่วนน้อยเลยจะเข้าเป็นตัวกลับนะครับเพราะว่าการยืนลักหน่วยลักซิปนี่ถือว่าแม่นมากนะครับแนวทางของปู594ถือว่าแม่นนะครับ เพราะว่าถ้าเขาจะเข้าตัวตรงกันเลย แอดวิไลจะพาเขียนคุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกาไว้เลยนะครับ อาจจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับงวดประจำวันที่16นะครับย้ำว่าเป็นบนอย่างเดียว นะครับบนอย่างเดียว
พูดน้ำพญานาคให้เราเปลี่ยน
บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะครับ เบิ่งให้ดีเด้อคุณพ่อคุณแม่บน ชุดล่างเขาปล่อยไปแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ปล่อยไปแล้วนะครับ งวดนี้นะครับ16มีนาคม มาเบิ่งกันนะครับ เลขวิ่งยังอยู่นะครับก็คือ งวดที่ผ่านมาได้9กับ0นะครับ งวดนี้เก่ายังอยู่เด้อคุณพ่อคุณแม่ก็คือ ได้มาที่9กับ2 2มาแทนที่0นะครับได้มาที่9กับ2นี่คือเลขวิ่งนะครับบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง นะครับปู่594คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเขียนตามเลย ครับงวดนี้ ปูบ่มีสุด3ตัวฝากนะครับมีตั้งแต่สุด2ตัว เริ่มจับคู่กันเลยครับคู่แรกครับ92ครับคู่แรก คู่ที่2ครับคือ93เขียนตามได้เด้อคุณพ่อคุณแม่93ต่อไปครับ95ต่อไปครับ96 32ครับ52ครับ คู่สุดท้ายครับคือ62 7ชุดนะครับคุณพ่อคุณแม่7ชุด7ชุด คุณพ่อคุณแม่คือจะ เขียนท่านนะครับ7ชุดนะครับเอามาเบิ่งน้ำกัน ทั้งของเก่าของใหม่ครับ นี่คือของเก่าของใหม่งวดที่ผ่านมา แคปหน้าจอพร้อมกันนะครับ บอกเป็นการเสียเวลานะครับเข้ามาเบิ่งตัวเน้นย้ำกันเอาวิ่งปูวงกลมไปที่เก้านะครับสำหรับเด็กวิ่งวิ่ง9กับ2งวดที่ผ่านมาวิ่ง9กับ0นะครับงวดนี้9กับ2นะครับเบิ่งให้ดี งวดนี้ไม่มีชุด3ตัวฝากนะครับปูวงกลมครับคู่แรกครับ92คู่ต่อไปครับ95คู่ต่อไปครับ96เบิ่งให้ดี คู่สุดท้ายครับคือ32กับ4คู่ บนอย่างเดียวนะครับมี92 93 95 96 32 52 62ปูวงกลมครับ92 95 96แล้วก็32ที่เหลือนะครับที่เหลือจะเหลือ93 52 62 FC ท่านใดมักชอบก็สามารถจัดได้นะครับเพราะว่าปูบ่ได้ตัดถิ่มนะครับระหว่าง93กับ52กับ62ไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ มักสอบเขาก็ยังสามารถจัดได้อยู่ นะครับโค้งสุดท้ายปูก็ต้องวงกลมให้นะครับมือนี้มาคลิปเดียวจบครับสำหรับชุดบนสรุปวันที่ครับมือนี้วันที่8ช่วงบ่ายๆนะครับ ปู594ส่งสุดสรุปมาให้เลยนะครับวันที่8 มีนาคม68สรุปเลยคลิปเดียวจบนะครับ ชุดบนปู่594เบิ้งให้ดีนะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ้งให้ดีนี่คือของเก่างวดที่ผ่านมา94ตรงๆบน นะครับงวดนี้ปูวงกลมให้ครับติดเก่ายังอยู่ครับ92 96 95บ่แน่ครับอีหยังก็เกิดขึ้นได้นะครับ เฉพาะหานะครับติดลางมา3งวดติดแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ จับตาให้ดี 32 4 คู่นะครับวงกลมนะครับ เอาฝากแชร์ออกไปครับให้กำลังแรงใจปูน้ำนะครับ สุดท้ายนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับเอาคลิปหน้าจะเป็นของสำนักใดรอติดตามกัน อยู่ดีมีแห้ง สวัสดีครับ